สวัสดีค่ะ วันนี้เอพามาชมแปลงต้นเอ่อแปลงต้นกล้าทุเรียนของเออีกแล้วนะคะ เป็น ทุเรียนที่เราเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จะเห็นว่าวันนี้แดดจัดมาก เราก็จะยังอยู่ กลางแดดแบบนี้นะคะ วันนี้เรากำลังคัดต้นทุเรียนไซส์ราคา แปดสิบ บาทเป็นทรงกระโดงนะคะ เพื่อจัดส่งให้กับลูกค้าที่สั่งมาทางโรไปรษณีย์นะคะ วันนี้วันเสาร์ ไปรษณีย์ก็ยังเปิดทำการอยู่นะคะ แล้วก็จะจัดส่งกับไปรษณีย์ จะเห็นว่าทุเรียนที่เราเลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความเขียวเขาจะเขียวไม่มากนะคะ เหมือนทุกคลิปที่เอเคยบอกว่ามันก็จะออกอมเหลือง อมเหลืองหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเจอแดดแบบนี้เนาะ วันไหนที่แดดจัดก็จะเจอแบบนี้เลย วันนี้เราคัดไซส์ราคา แปดสิบ บาทนะคะ เป็นทรงกระโดง คัดออกมาจากร่องแบบนี้เลย จริงๆแพ็คลงกล่องอะค่ะ แล้วก็คัดจากร่องแบบนี้เหมือนกันค่ะ แพ็คลงกล่องส่งให้กับลูกค้า เมื่อวานเราส่งไปรอบที่สามของสัปดาห์นะคะ ก็คือวันศุกร์ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เอส่งของทุกวันพุธวัน จันทร์วันพุธวันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นี้เอจะส่งโรไปรษณีย์นะคะ อันนี้น้องทีมงานก็กำลังช่วยคัดต้นละ แปดสิบ บาท นี่ก็เป็นตัวอย่างของไซส์ราคา แปดสิบ บาท เป็นทรงกระโดงที่คัดออกมาจากร่องนี้นะคะ เอ่อ ความสูง หกสิบ เซนติเมตร เป็นทรงกระโดง ต้นอวบมากนะคะ ต้นอวบ เริ่มแตกทรงพุ่มแล้วนะคะ ต้นอวบ ต้นแข็งดีมากนะคะ ต้นแข็งแรงดีมาก เนี่ยค่ะ เป็นไซส์ราคา แปดสิบ บาท ที่คัดออกมาในร่องนี้ก็คือเป็น แปดสิบ บาททั้งหมดที่อยู่ตรงกลางนี่คือคัดออกมาเพื่อที่จะขนออกไปลำเลียงออกไปเพื่อส่งทางโรไปรษณีย์นะคะ ก็จะคัดออกมาเพิ่ม เออ แล้วก็ ในการคัดอะค่ะ น้องเขาก็จะมีไม้ที่เราทำเป็น เอ่อ ส่วนสูงไว้อะค่ะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เซนติเมตรไว้ เพื่อว่าต้นไหนที่เราไม่มั่นใจว่าความสูงถึงไหม ความสูงถึงถึง หกสิบ เซนไหมตามสเปคที่เราตั้งไว้ค่ะ น้องก็จะใช้ไม้ เอ่อ สีส้มๆที่น้องถืออยู่ อ่า ในการวัดทุกต้นนะคะ ส่วนสูงถึงทุกต้นค่ะ ต้นไหนที่ยังมีตำหนิ แบบเหลืองๆด่างๆมากเกินไปอย่างนี้เราก็จะยังไม่จัดส่งนะคะ ก็จะเลี้ยงไว้ก่อน อ่า เห็นไม้ที่น้องถือไหมคะ ไม้ทีมงานเดี๋ยว จะขอซูมไปแดดมัน ค่อนข้างใช้กล้องหน้า จะมีน้องช่วยคัด น้องก็จะใช้ไม้ในการวัดส่วนสูง ต้นค่ะ ก็จะมีฝั่งโน้นก็จะมีพี่อีกคนหนึ่งช่วย ช่วยคัดอยู่ หมอนทอง ถัดไปตรงนั้นเป็นหมอนทองถุงใหญ่นะคะ ถุงใหญ่แล้วก็เป็นมูซังคิงถุงใหญ่ ต้นละสองร้อยบาท ส่วนหมอนทองก็มีไซส์ใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ดียังไง ดีตรงที่ว่าต้นกล้าสำคัญเลยคือแข็งแรง เขาทนแดด ทนร้อน เออโตเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาได้ได้ปุ๋ยอะค่ะ เขาสังเคราะห์แสง เขาก็จะกินอาหารได้เร็ว พอกินได้เร็วต้นก็จะโตเร็ว ต้นก็จะทนโรคด้วยนะคะ ลำต้นก็จะแข็ง กิ่งก้านที่แทงออกมาก็จะแข็งแรงค่ะ แตกยอดแล้ว อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะคะ ก่อนหน้านี้ จริงก่อนหน้านี้จะเหลือง จะเหลืองกว่านี้ จะเหลืองกว่านี้หน่อย แต่นี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะคะ ก็จะเริ่มเขียวขึ้นมา แต่ว่าจะไม่เขียวชอุ่ม แล้วก็แบบใบเรียบกริบทุกต้นแบบนั้นไม่มีนะคะ เพราะเราเลี้ยงแดดแบบนี้เนาะ ถ้าใครที่แบบเคยซื้อไปแล้วแบบเขียวสวยมาก เอาไปวางใต้ผ้าสแลน แล้วพอเอาไปปลูกปุ๊บ ต้นเหลืองเป็นธรรมดานะคะ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเขาโดนแดด เขาก็จะเหลือง พอสังเคราะห์แสงเร็วปุ๊บ เขาก็จะปุ๋ยก็จะหมดเร็ว แต่ถ้าแบบเป็น เขียวอมเหลืองนิดๆอะไรเงี้ยเป็นปกตินะคะ อันนี้ส่วนสูงน่าจะเกิน น่าจะเกินหกสิบเซน แต่ก็ยังเป็นไซส์ราคาแปดสิบบาทอยู่นะคะ น้องจะมีอาวุธ ในการวัด <laughs> เป็นไม้ขอชมอาวุธหน่อยค่ะ สีส้มๆ <laughs> อ่า ดังนั้นทุกท่านไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะได้ต้นไม่ตรงตามสเปคนะคะ คัดให้ทุกต้น ต้นไหนที่แบบเราไม่มั่นใจว่าเออมันถึงหกสิบเซนหรือเปล่า เราก็จะใช้ เอ่อ ไม้ที่ทำส่วนสูงไว้แล้ววัดให้ทุกต้น แต่ต้นไหนที่เกินแล้วก็ก็จะให้ไปอยู่นะคะ พวกนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ ข้างหลังเองนี่จะเป็นไซส์ใหญ่ ต้นใหญ่ ด้วยความที่เขาเจอแดดแบบแรงๆทั้งวันนะคะ ก็จะมีบางต้นที่เขา ใบไหม้เพราะว่าขาดน้ำ ต้นไหนที่ได้รับน้ำไม่เพียงพอ ความชื้นในใบแล้วก็ธาตุอาหารที่เขาสะสมในใบอะค่ะ มันมีไม่เพียงพอก็จะทำให้ใบไหม้ เพราะเขาเกิดการคายน้ำมากเกินไป น้ำที่คายออกมา มีส่วนผสมของปุ๋ยมากเกิน ทำให้มาเกาะอยู่ที่ปลายใบอย่างเงี้ย ก็จะทำพอพอมีปุ๋ยมาเกาะที่ใบอะค่ะ ใบก็จะไหม้ อ่า ต้นไหนที่ใบไหม้นั่นแสดงว่าเขาขาดน้ำ ขาดน้ำเพราะว่าคายน้ำออกมาที่เป็นปุ๋ยเข้มข้นมากเกินไป ก็จะทำให้ใบไหม้ นั่นเองค่ะ พวกนี้เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้โคนก็จะงอ อันนี้เราก็ เราก็ส่งไม่ได้นะคะ นี่ไว้ขายหน้าแปลงสำหรับลูกค้าที่ ที่เขาชอบแบบโคนงองอก็มีนะ ลูกค้าที่เอาแบบโคนงอมาเลือกแบบโคนงอ เขาบอกว่าโตเร็ว แต่โตเร็วจริงค่ะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทีมงานคัดของเรา สามคน แล้วก็เดี๋ยวจะมี พี่เข้ามาช่วยขนอีกคนนึง ซึ่งกำลัง เอ่อ ดูการรดน้ำอยู่อีกฟากหนึ่ง หมอนทองพาเดินชมนะคะ อันนี้เป็นโซนหมอนทอง โซนหมอนทองทั้งหมด แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อนขนาดนี้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง <laughs> ความร้อน แดดแรงมากนะคะ ปีนี้ อันนี้ โอ้ย อันนี้ชะอม ชะอมไม่มีหนาม ตอนซื้อมาเขาบอกไม่มีหนาม แต่ว่าพอปลูกแล้ว ก็มีหนาม ก็มีหนามอยู่ดี หนามนิดนึง นะคะ อันนี้เป็นมะม่วงเบานะคะ แล้วก็เลี้ยงแดดเหมือนกัน ตอนแรกที่เอาออกมาเจอแดดอะค่ะ ใบไหม้หมดเลย <laughs> มะม่วงจริงก็ชอบที่แสงลำไรนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันจะมีต้น ที่ใบไหม้ก็มี ใบไหม้เยอะมากแบบเหมือนโดนเหมือนโดนน้ำร้อนลวกอะค่ะ เนี่ย นี่เขาเริ่มแห้งละ แผลเริ่มแห้ง ส่วนต้นไหนที่เขาทนทานเขาก็จะไม่ไม่เป็นไรเลย อันนี้คือเอาออกมาเลี้ยงแดดเตรียมส่งให้กับลูกค้านะคะ แข็งแรงมาก มะม่วงเบาใต้นะคะ ต้นละสามสิบห้าบาท เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะ ชุดสุดท้ายของปีนี้ ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง ที่กำลังคัด พี่เขา พี่เขาวัดทุกต้นเลยกลัวส่วนสูงไม่ถึง <laughs> ทีมงานเอทิวาพันไม้นะคะ เรามีทีมงานคุณภาพในการคัดแล้วก็การแพ็คจัดส่งแบบกล่อง แล้วก็ จัดส่งโลไปรษณีย์ ท่านใดสนใจหรือสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามมาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ในเรื่องของการวิธีการดูแล การดูแลวิธีการรักษาโรค การปลูกตั้งแต่จนถึงตลอดการเก็บเกี่ยวเลยค่ะ เดี๋ยว ช่วงนี้ก็จะมีบางส่วนที่เริ่มตัดทุเรียนแล้ว ทุเรียนเริ่มแก่แล้วนะคะ บางแปลง เดี๋ยวถ้ามีตัดวันไหนเดี๋ยวเอจะไปถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชม ว่าทุเรียนที่เราเลี้ยงภูเขา เลี้ยงยังไง เขาให้ผลผลิตดีไหมอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะไปถ่าย ให้ชม นี่เป็นต้นกล้าทุเรียนบ้านที่ ที่เอาออกมากองไว้ ลูกค้าจองนะคะก็จะเอาออกมาไว้เป็นหย่อมๆอันนี้เคยถ่ายทำให้ทุกท่านชมแล้วเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านฟากนู้น แล้วก็เป็นส่วนของโซนหลังบ้านก็จะเป็นแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดในคลิปที่ผ่านมาเอก็ได้ถ่ายให้ทุกท่านชมแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ถ่ายให้ชมก็คือวันนี้แดดจัดมากแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังคัดต้นอยู่ก็เลยไม่ถ่ายให้ทุกท่านได้ชมว่า แดดจัดๆแบบนี้เราก็ไม่ได้ดึงผ้าสแลนหรือว่าขึงผ้าสแลนอะไรเพื่อเพื่อให้เขาอยู่ในแดดในในร่มในที่แสงลำไรนะคะแล้วก็ให้เขาอยู่แบบนี้เลยต้นไหนที่เขาไม่ทนต้นไหนที่ ใบไหม้เราก็ปล่อยให้มันไหม้ไปเลย นะคะส่วนต้นไหนที่เขาแบบจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราดูแลดีค่ะได้น้ำที่เพียงพอได้ปุ๋ยที่เพียงพอเขาใบเขาก็จะไม่ไหม้ค่ะก็จะทนทานอยู่ได้ ก็จะเป็นแบบ แข็งแรงไปเลยแต่ถ้าต้นไหนที่มันไม่ทนทานก็คือให้เขาอ่อนแอตั้งแต่อยู่ที่นี่ไปเลย อ่าเพื่อถึงมือลูกค้าจะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงทุกต้นคัดต้นกล้าเสร็จแล้วนะคะที่จะเอาไปส่งตู้โรไปรษณีย์ตอนนี้เราก็กำลังลำเลียงขึ้นรถ เพื่อที่จะไปส่งที่ ศูนย์ไปรษณีย์ค่ะ อ่านี่เป็นต้นกล้าที่เรา เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จะเห็นว่าแดดจ้ามาก นี่ค่ะเป็นต้นกล้าที่เราเลี้ยงไว้ทั้งหมด เจอแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นแข็งแรงมากค่ะลำต้นแข็ง ใบก็แข็งกิ่งก้านเล็กๆก็แข็งนะคะ เพราะว่าเขาได้แดดได้สารอาหารได้ปรุงอาหารที่เต็มที่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไซส์แปดสิบบาทนะคะสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรเป็นทรงกระโดงค่ะ ลูกค้าชุดนี้จะเป็นสองร้อยต้นแล้วก็ วันนี้เราจะจัดส่งทั้งหมดสี่ตู้โลด้วยกันนะคะบางโลก็สองร้อยห้าสิบต้นเต็ม สองร้อยต้นก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบต้นก็ได้นะคะ ตอนเราเลี้ยงเราก็เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพอเรา <laughs> คัดออกมาขึ้นต้นแล้วก็ตากแดดกันอีกนะคะทั้งคนทั้งต้นไม้ โอเคเดี๋ยวเราขนขึ้นรถเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว จะไปถ่ายเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายที่ไปรษณีย์ให้ชมค่ะว่าขั้นตอนการขึ้นจัดขึ้นตู้โรเป็นยังไงบางท่านยังไม่เคยเห็นนะคะโอเคค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ไปรษณีย์แล้วนะคะตอนนี้เราก็กำลังลำเลียงต้นกล้าใส่ในตู้โลนะคะตู้โลพาเลทก็คือเป็นตู้สแตนเลสแบบนี้นะคะเป็นตู้กรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เป็นซี่กรงแบบนี้นะคะ ตู้นี้บรรจุสองร้อยห้าสิบต้นนะคะเป็นต้นกล้าทุเรียนหมอนทองอ่าอันนี้คือตู้นี้จัดเสร็จแล้วอันนี้เราขนมาใส่สำหรับ ใส่สำหรับสี่ตู้โลนะคะตัวเองช่วยฉีกอันนี้ให้หน่อยของเก่า อันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ตู้นี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นไซส์หมอนทองต้นละ แปดสิบบาทสองร้อยต้นนะคะ แล้วก็มี ต้นสตอด้วย สามารถคละกันได้นะคะ แล้วก็โรถัดมาโรที่สาม ชุดนี้เป็นหมอนทอง ต้นละแปดสิบบาทสองร้อยห้าสิบต้นนะคะ อ่ะ เราขนมาจากบ้านเสร็จปุ๊บแล้วก็ <laughs> ขนลงมาจากรถแล้วก็มาเรียงใส่ตู้แบบนี้นะคะ ก็จะเรียงขึ้นไปเป็นชั้นๆแบบนี้
อุ๊ยเอออีสอสำเนียงพอสอ
อุ๊ยอุทานว่าเออเป็นคนจังหวัดไหนคะ <laughs> เป็นคนอีสานค่ะ เรามาอยู่ใต้ ลูกค้าอีสานผู้ใดอยู่อีสานโทรมาบอกอีสานได้เลยนะจ้า สามารถพูดอีสานกับเราได้เลยนะคะ เพราะเราเป็นเอ่อ เดิมเป็นต้นกำเนิดเป็นคนอีสานพี่น้ำต้นนั้นต้นนั้นต้นนั้น
ต้นไหนคะต้นไหนคะ
ต้นนั้นต้นนั้นแหละมันกำลังจะหัวสักกระเทียมต้นนั้นใช่
เนี่ย โอ้หัวสักกระเทียมเลย
<laughs> ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขึ้นอีกชั้นหนึ่ง อ่าเราขึ้นเจ็ดชั้น ต้นกล้าไม่เสียหายนะคะ ใส่ไปแบบนี้ เอ่ออากาศก็จะถ่ายเทอยู่ตลอดในตู้โลพาเลตนี้ จะถึงลูกค้าภายในสามวันค่ะ สามวันถึงลูกค้าเปิด แนะนำว่าเวลาลูกค้าเปิดนะคะ ต้องเปิดเปิดฝาบนก่อน มันจะมีฝาอยู่สองสองส่วน ฝาบนกับฝาล่าง ลูกค้าต้องเปิดฝาบนก่อนนะคะ เปิดฝาบนปุ๊บหยิบต้นกล้าที่อยู่ชิดด้านหน้าสุด ตั้งแต่บนสุดตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้นะคะ ต้องหยิบตรงนี้ออกก่อน แล้วค่อยเปิดฝาล่าง แล้วก็ค่อยหยิบชุดนี้ ไม่งั้นถ้าเราเปิดทีเดียวทั้งสองอะค่ะ ชุดเนี้ยที่อยู่ด้านบน
เดี๋ยวนี้ก็ต้องเลยต้องมาทำแบบนั้นได้
ตรงเนี้ย จะตีลังกาลงมาเลย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้แบบพิเศษกับบ้าน
ต้นกล้าก็จะเสียหายได้ อ่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง
ถูกไหมครับ รับสายได้เลย
อันนี้เอตั้ง อ๋อ นี่นี่นี่
อ่าโอเคน้องเอ็นเหน็บไปเลย
เอเอติดไว้แล้วใช่ค่ะ
อ่าลงไหนไปไหน
โลนั้นชื่ออยู่ด้านบนบนนั้นเลยค่ะพี่ตุ้ย
ไหน
อยู่ทั้งเทิงนี่เหรอ นี่นี่นี่
เออเอาละเอาไว้นี่แหละ
จ้าเอาตังไว้ทั้งเทิงแล้วยันมันปลิวหาย
จะได้หัวอันไหนไปไหน เดี๋ยวมันสีสลับกันไม่ที
สลับกันนี่ยงเลยนะ
งงมากเลย เวียนหัวเลยแหละพี่จะไม่รับโทรศัพท์นะถ้ามาสลับกัน พี่จะปิดเครื่องเลยตั้งอาทิตย์
เวลาลูกค้าสั่งเยอะๆ เราก็ต้องรอบคอบ อันนี้เป็นโลที่สามแล้วก็ เดี๋ยวโลที่สี่จะอยู่ด้านในเป็นหมอนทองต้นละแปดสิบบาทเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรมาพูดคุยค่ะ ตอนนี้เราก็จัดเรียงใส่ตู้โรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่ตู้ อ่ะเรียงตามนี้เลย ก็จะไปแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเดี๋ยวก็จะลำเลียงใส่ในรถหกล้อแบบนี้นะคะ ก็คือรถหกล้อคันนี้ แล้วก็เวลาไปเปลี่ยนถ่ายก็คือจะไปที่กรุงเทพก่อน แล้วก็ไปที่ศูนย์คัดแยกนะคะ แล้วก็แยกตามโซนตามภาคตามจังหวัดต่างๆลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเลื่อน จะมีล้อนะคะ แล้วก็จะเลื่อนไปแบบนี้เลย ใส่ในรถหกล้อ อ่ะแบบนั้น พอขนส่งไปแต่ละอำเภอก็จะไปรถหกล้อเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลูกค้าต้องมารับที่ไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าในไปรษณีย์แต่ละอำเภอค่ะ ก็จะไม่มีรถคันหกล้อแบบนี้นะคะ ในการนำจ่ายลูกค้า ดังนั้นลูกค้าต้องมารับเองที่ไปรษณีย์โดยการที่ว่ามาเปิดเอาต้นทุเรียนจากตู้แบบนี้นะคะ ใส่ในรถกระบะ แนะนำว่าท่านใดที่สั่งแบบโลนะคะ จะไปรับต้นกล้าทุเรียนต้องต้องหาผ้าสแลนนะคะ ผ้าสแลนบังแสงไปเพื่อใช้คลุมยอด คลุมยอดต้นทุเรียนนะคะ เวลาเพราะว่าเวลาเราขับรถอะค่ะ ยอดมันจะตีลม ยอดจะเสียหายพวกยอดอ่อนแบบนี้ค่ะ มันจะเสียหายเวลาลมตีมากๆนะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะ การรีวิวการส่งต้นกล้าทุเรียนทาง โลจิสโพสนะคะ ทางศูนย์ไปรษณีย์ใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ